สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆ Freshy Boy แล้วก็ Freshy Girl ทั้งหมด 120 คนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาว Thidarat Natongbor นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ากีโนค่ะ ก็เคยได้รับตำแหน่ง Freshy Girl นะคะ ที่โรงเรียน SBAC NONTHABURI นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดให้กำลังใจน้องๆที่ผ่านเข้ารอบทุกๆคนนะคะ ก็ก่อนที่จะให้กำลังใจนะคะ วันนี้พี่ก็จะมี trick นะคะในการชนะใจกรรมการมาฝากน้องๆทั้ง 120 คนค่ะ ก็เฟชชี่นะคะ ไม่จำเป็นแค่ต้องสวยหรือว่าหล่อ ขอแค่น้องๆนะคะ มีความมั่นใจ มันน่านั่นแหละแล้วก็กล้าแสดงออก ยิ้มเยอะๆ แค่นี้ก็สามารถเป็นเฟชชี่ได้แล้วค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆนะคะหมั่นฝึกซ้อมกันเยอะๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินหรือว่าบุคลิกและความมั่นใจนะคะ อกผายไหล่ผึ่ง หน้าตึงหลังตรงเข้าไว้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีนะคะ เราต้องยิ้มค่ะ ยิ้ม ยิ้มเยอะๆนะคะ ในวันจริงนะคะ เราต้องคอยบอกตัวเองเข้าไว้ค่ะว่าหลังตรงหลังตรงตรงห้ามลืมตัวเด็ดขาดเวลาเดินเราจะสง่างามมากค่ะ ไม่ว่าถ้าเดินเราจะตลกแค่ไหนแต่คำว่าสง่าออร่ากับรอยยิ้มอ่ะมันจะช่วยลบล้างได้ค่ะ เพราะฉะนั้นยิ้มเข้าไว้ยิ้มเยอะๆนะคะ นี่สำคัญมากเลย มองตากรรมการแล้วก็ยิ้มเลยค่ะ ประสบการณ์ที่ได้จากเฟชชี่ที่พี่เคยร่วมเข้าประกวดนะคะ ก็อันดับแรกเลยค่ะ ได้มิตรภาพค่ะ ได้เพื่อนเยอะมากเลย ทุกๆคนก็ดูแบบรักกลมเกลียวกันดีนะคะ สามัคคีกันมาก เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมอาสาที่ต้องทำร่วมกันค่ะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำนะคะ หลังจากจบในการประกวดไป ไม่ว่าน้องจะได้หรือไม่ได้เนี่ย แต่สิ่งที่น้องจะได้อย่างหนึ่งเลยอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือมิตรภาพแล้วก็ความมั่นใจค่ะ เราจะรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้ประสบการณ์นั่นเอง จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอน้องๆด้วยตัวเองนะคะ จะได้เล่าแบบละเอียดกว่านี้ให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้ แล้วก็อยากจะบอกทริคกับน้องๆแบบมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเสียดายจังเลยโควิดทำให้เราเจอกันได้แค่ผ่านกล้องเท่านั้นเองอะก็ช่วงนี้เป็นโรคของโรคระบาดนะคะโควิด-19 เนาะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะสวมแมสนะคะก่อนออกจากบ้านแล้วก็เวลาจะรับประทานอะไรเนี่ยก็อยากจะให้ล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าไปจับอะไรเนี่ยก็ควรฉีดแอลกอฮอล์กันไว้นะคะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะบอกน้องๆทั้ง 120 คนนะคะว่าสู้ๆนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยิ้มสู้เข้าไว้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ขอให้น้องทุกๆคนโชคดีในการประกวดนี้ค่ะ บ๊ายบาย